สมมติว่าจากคอมเลยเนี่ย มันก็คือเหมือนเลือกที่คอมอะว่าเราจะเอาภาพ ตัวไหนออกอย่างคอมมันก็เลือกได้ถูกป่ะว่า สมมติว่าเราใช้คอม มันก็ให้เลือกว่าใช้เว็บแคม หรือใช้กล้องตัวไหน ที่คอมมัน detect
ครับ
เราก็เลือกให้มันเป็นในตัวสัญญาณตัวที่เรา ไลฟ์นั่นแหละ มันก็เหมือนกับเรา ใช้โปรแกรมไลฟ์ ทั่วไปเหมือนใช้อะไร OBS ใช่ไหมคนนิยมใช้ OBS อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ใช้อยู่พักหนึ่งแล้วพี่ก็มาเปลี่ยนเป็นโปรแกรมตัดต่อแบบ professional อะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งมันก็เป็นเหมือนโปรแกรม switching ในพวกนั้นอ่ะก็ทำได้ แค่เราก็สั่งมันว่าเลือกเอาภาพที่ไหน บางคนเขาก็ไลฟ์ไฟแล้วเอาภาพหน้าจอสกรีนสลับไปสลับมาอะไรก็แล้วแต่ ได้หมดแหละ เออ ขึ้นอยู่ว่าเรา ทำอะไรมากกว่า เพราะบางทีแล้วแบบว่าแม่ง แล้วแต่ว่าคนมัน ไอ้นี่แค่ไหน มา ต้องเสร็จกับหัว เว้นกับ โอเคไม่กลับแล้ว ไม่เสร็จ เนาะ <laughs> ไลฟ์กันแล้วเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ
มีคนเข้ามาดูด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้พาขับรถไปเที่ยวกำลังจะไปถ่ายงานนะครับมากับคุณสุทัศน์
ครับผมสวัสดีครับ
คุณสุทัศน์ก็ทำ วิดีโอ production อยู่ที่อเมริกาเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีคุณนูโน่หลับสลบอยู่ข้างหลังหนึ่งคนเอาไม่หลับแล้วเหรอ
หลับหลับตื่นตื่น
<laughs> หลับหลับตื่นตื่น วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องกล้องนะครับใครอยากรู้เรื่องกล้องเรื่องอะไรก็ทักทายเข้ามาเรามาคุยเรื่องเรามีนูโน่อยู่นูโน่นี่ professional เรื่อง ถ่ายภาพนิ่งมากๆนะฮะใช้ไนคอนอยู่ ก็ส่วนผมใช้ Canon อยู่เวลาถ่ายภาพนิ่งถ้า ใครที่ใช้กล้องพวกนี้ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า แต่ละประเภทอ่ะ บางคน ยกตัวอย่างสมมติผมจะเจอบ่อยนะที่แบบว่าบางทีใครมีเพื่อนๆน้องๆแบบถามว่าพี่อยากจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งอะใช้กล้องอะไรดีอะ เออ เคยเจอไหม
ผมเจอบ่อยครับ
เจอบ่อย เจอบ่อยใช่ไหมใช้กล้องอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะตอบว่าเหมือนคำถามเดียวกันว่าจะซื้อรถอะ Toyota Honda อันไหนดีอะ
เออ
ผมก็มักจะตอบแบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นผมนะ
โตโยต้าฮอนด้าไหนดีแล้วคำตอบคือ
มันอยู่ที่เราชอบแบบไหนเราถนัดอะไร แล้วใจเราชอบดีไซน์แบบไหน
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเฮ้ยผมไม่เคยเล่นเลยผมไม่เคยเล่นกล้องเลย พี่แนะนำยังไง เพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ชอบดีไซน์ยังไงก็ดูมันเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องดูอย่างแรกเลยโอเค budget เราพร้อมที่จะ spend เท่าไหร่
อา
เราจะซื้อกล้องในราคาประมาณเท่าไหร่แล้ว2ไลฟ์สไตล์ที่เราไปถ่ายเนี่ยเราใช้ถ่ายอะไรเป็นหลัก
ใช่
รับงานขนาดไหนหรือว่าเป็นแค่เที่ยวชิลๆ Point and Shoot ได้ไหมหรือจะต้องเป็น DSLR หรือ Mirrorless มันก็ต้องดูขนาดของกล้อง
ครับ
ว่าไปใช้แบบไหน
ใช่เลยอันเนี้ยคำที่คุณนูโน่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือถูกต้องคือต้องดูไลฟ์สไตล์ของคุณเวลาจะซื้อกล้องใช่ไหม ถ้ามีใครมาถามผมเนี่ย ผมจะให้ลืมเรื่องเทคโนโลยีทุกอย่างไปให้หมดก่อน แล้วดูว่าเอาไปใช้อะไรเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นทั่วไปส่วนใหญ่นะ คนที่ยังไม่ได้คิดลงมาลึกๆเนี่ยเวลาจะซื้อกล้องอะก็จะมองอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือว่า เฮ้ย พอไปดูกล้องปุ๊บเฮ้ยกล้องอันนี้ดีกล้องอันนี้มีซูมถ่ายกว้างได้ซูมเข้าไปไกลๆได้ คนจะไปมองตรงนี้เยอะมากเลยไปมองเรื่องซูมกันก่อนเยอะมากเลยทั้งคนที่รู้จักถามแต่จริงๆแล้วอะผมว่า อันนั้นน่ะไม่ใช่สิ่งที่จะ ควรที่จะคิดถึงเป็นสิ่งแรกต้องดูว่าคุณเอาไปทำอะไรสมมุติว่าไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างสมมุติส่วนตัวผมนะอย่างผมเนี่ย ผมมีลูกเล็กๆ2คนอย่างเงี้ย มีกล้องเต็มบ้านไปหมดเลย ถึงเวลาพอไปจริงๆปุ๊บ บางงานไปเที่ยวเนี่ยล่าสุดเลยไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ไม่เอากล้องมาเลยสักตัว ก่อนหน้านี้มีลูกคนหนึ่งอะยังติดกล้องไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มติดกล้องไปแล้วเลนส์เรียงหน้ากระดานเต็มไปหมดเลย เลนส์ซูมเลนส์ fix เลนส์อะไรพวกเนี้ยแต่ว่า ทำไปทำมาตอนจบ เลือก กล้องตัวหนึ่งแต่เลนส์ตัวเล็กๆตัวเดียว35มิลตัวเดียวที่ เบาที่สุดแล้วก็ถ่ายได้ภาพสวยที่สุด แค่นั้นเองสำหรับตัวผมผมคิดว่าสะดวกสบายในการพกพาแล้วได้ใช้คือเอาของไปเยอะมีภาระเยอะในขณะที่เรามีอะไรทำเยอะเนี่ยเราไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ใช้ถึงเวลาไม่ได้ใช้ไม่ได้แบกมาใช้นอกจากถ้าคุณไปคนเดียววันนี้แบบเป็น project แบบ ไปถ่ายรูปโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนั่นอีกเรื่องหนึ่งอะแต่ถ้าสมมุติว่าไปเที่ยวแบบ ไปเที่ยวกันกับเพื่อนบางทีเราก็อยากจะ enjoy ในการที่เราไปเที่ยวมากกว่าการที่จะแบบ หยิบแต่กล้องมาถ่ายรูปแล้วแบบว่า ลืมการไปเที่ยวของเรากับเพื่อนอะไรอย่าง
Speed check reported ahead.
เงี้ย ผมคิดว่าส่วนตัวผมเป็นแบบนั้นผมก็จะเอา fix lens ไปเล็กๆเบาๆอะไรที่มัน compact ที่สุดอะคุณนูโน่คิดว่าไง
คือเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันสมัยก่อนตอนที่เล่นกล้องใหม่ๆเนี่ย เรื่องซูมเนี่ย เป็นอะไรที่ใช่หลายคนพูดถึงกันอยู่ว่าเฮ้ยมันควรจะซูมเยอะๆนะแต่บางครั้งเนี่ยเราไปปีนเขา แล้วกระเป๋ากล้องเราโอ้โฮเต็มไปด้วยอุปกรณ์ accessory เต็มไปหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ1เรามัวแต่ไปพะวงแต่ว่าเราขนกันไปแต่กัน เลยทำให้การเที่ยวของเราเนี่ยมันเหนื่อย ต้องแบกอะไรขึ้นเขาตลอดทางเลยในขณะที่เพื่อนเราแบบไปกันชิลๆสบายๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเขาใช้กล้อง
อืม
compact ตัวเล็กๆกันน่ะก็ถ่ายได้แล้วแต่เราต้องแบกซูมแบกอะไรแต่สุดท้ายเนี่ย
อืม อืม
เราใช้เลนส์ไม่กี่ตัวเองเราไม่ได้ไปถ่ายนกอะ <chuckles>
อืมใช่ๆคราวนี้ถ้าก็ถ้าจะถามว่า จะใช้กล้องอะไรดีสำหรับคนที่อยากจะซื้อกล้องอุ๊ย โอเค เกิดอะไรขึ้น โอเค สำหรับคนที่อยากจะใช้กล้องนะครับ ก็เลยก็จะซื้อกล้องก็แนะนำว่า ดูไลฟ์สไตล์ก่อน ว่าชอบแบบไหนอยากถ่ายภาพแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณชอบถ่ายภาพวิวคุณชอบถ่ายภาพคนคุณชอบถ่าย street หรืออะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็ค่อยเลือกอันนั้นให้เหมาะสมแต่อย่างหนึ่งที่จะแนะนำเลยคือตอนเนี้ยพยายามเลือกอะไรที่ compact ที่สุด อย่าไปบ้าสมบัติพวกเราผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมโน่พวกบ้าสมบัติเนี่ย <chuckles>
<chuckles> ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เวลาผมไปทำงานเนี่ยผมมักจะ ออกแบบกล้องที่พกไปให้เบาที่สุด เพราะว่าข้อแรกเลยคือถ้าเรา ถืออะไรที่มันเบามัน portable 1การทำงานมันง่ายสะดวก แล้วมันไม่สิ้นเปลืองพลังงานการทำงานเราด้วย
อืม เออ ถูกต้องอันนี้ดีเลยแล้วพอเราทำงานคล่องตัวปุ๊บมันก็โฟกัสกับตัวเนื้องานได้มากขึ้น มากกว่ามาที่มาแบบห่วงสมบัติโอ้โฮมี Monopod Tripod มี Gimbal มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเลนส์เต็มไปหมดแต่ว่า ตอนจบแล้วพอมาดูงานอาจจะชอบอยู่ ชอบภาพเราหรือว่าชอบอะไรที่เราถ่ายอยู่ไม่เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เราก็จะเริ่มตอบโจทย์ตัวเองได้อย่างผมเนี่ย มีเลนส์เยอะแยะไปหมดเลยพอใช้ไปจริงๆปุ๊บอาจจะแบบโอ้โฮถ้า ไปอิเวนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยไป งานที่มันใหญ่ๆหรือว่าไป street ไปอะไรอย่างเงี้ย เอาเลนส์วายไปตัวเดียวอยู่แล้ว อาจจะชอบไปแบบนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใครที่แบบชอบถ่ายคนถ่ายอาหารก็ เอา medium ไปหรือว่า35-50ไปแค่ตัวเดียวพอแล้วอยู่แล้วแล้วได้ภาพสวยอย่างที่ตัวเองชอบพออย่าไปขนของเยอะอย่าไปขนของเยอะคราวนี้กลับมาเรื่องเลนส์เมื่อกี้เราคุยกันว่า คนใหม่ๆคนซื้อกล้องใหม่ๆส่วนใหญ่ชอบ เลือกจะซื้อใช้ซูมใช่ไหมโน่ก็เจอปัญหาเดียวกันคนที่จะเลือกซูม
ครับ
ให้คุณโนโน่ไปตอบดีกว่าว่าซูมกับ fix lens เนี่ยโน่คิดว่า มันได้ภาพต่างกันยังไง
ต่างกันอย่างโอ้โหเรียกว่าคนละเรื่องเลยดีกว่า
เออ อะไรสวยกว่าเอางี้ก่อน
คือ เอางี้เลยนะทุกวันเนี้ย เลนส์หลักที่ผมพกทุกวันนี้คือ fix ไม่ใช่ซูม
อืม
ข้อดีของการหัดถ่ายสำหรับมือใหม่นะที่อยากจะแนะนำคือถ้าเกิดว่าเราใช้ fix lens เนี่ย มันมีข้อดีอยู่เรื่องหนึ่งเลยที่เห็นชัดเลยคือเราจะเปลี่ยนมุมกล้องแล้วเลือกเรื่องของ perspective ภาพได้ดีขึ้น
อืมอืม
อย่างผมเนี่ยคือหัดเรื่องของการจัดองค์ประกอบเนี่ยก็มาจากเรื่องของ fix เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้ซูมเนี่ยมันมีข้อเสียอีกอย่างนี้ที่เคยเจอมากับตัวนะคือเราจะยืนอยู่จุดนั้นแล้วเราใช้ซูมเอา เราก็จะไม่ไปไหนเลยแต่เมื่อใดที่เราซูมไม่ได้เนี่ยเราต้องเดิน พอเราเดินแล้วเนี่ยเราก็จะได้ perspective ภาพใหม่ที่เกิดขึ้น
ใช่
อันนี้คือเรื่องของมุมภาพนะแต่ว่าในเรื่องของเทคนิคเนี่ยคือ fix lens เนี่ยมันคมกว่าเยอะ แล้วเบากว่า แล้วราคา ถ้าเป็น ที่จริง fix lens หลายๆรุ่นก็ถูกนะไม่แพงด้วย
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญที่ผมคิดว่า คนถ่ายมือตากล้องใหม่ๆเนี่ยจะชอบที่สุดก็คือทุกคนจะชอบให้หน้าชัดหลังเบลอใช่ไหม
ใช่ครับ
อาเพราะฉะนั้นตัว Fixed Lens เนี่ยในเลนส์ราคาเดียวกับ Zoom Lens เนี่ยคุณสามารถเลือกตัวที่ Aperture มันต่ำๆได้ที่ f-stop ต่ำๆได้แปลว่าคุณจะได้ความเบลอของข้างหลังเนี่ยความนวลของภาพเนี่ยเยอะกว่า Zoom Lens ในราคาเลนส์ราคาเดียวกันใช่ไหม
ครับ
แล้วพอบางทีอย่างสมมุติผมใช้ Canon ถ้าจะเปรียบเทียบเอา Fixed Lens มันจะมีเอาแบบเข้าใจง่ายๆมันมี2 level อันหนึ่งก็คือเป็น Fixed Lens สำหรับทั่วไป ก็คือแน่นอน Professional มันแพงกว่าเยอะ สมมุติว่า Fixed Lens 50 5เนี่ย50 มิลเนี่ยที่ถ่าย Portrait สวยๆ ข้างหลังเบลอเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นเลนส์ธรรมดาเนี่ย200-300เหรียญคุณซื้อได้แล้วใช่ป่ะ200-300เหรียญได้น่าจะได้ f เท่าไหร่1.8 ได้ไหม
1.8
1.8 200-300เหรียญแต่ว่าถ้าคุณเอา professional เนี่ยอาจจะลงได้ถึง2.4ก็แล้วแต่เนี่ยเป็นพันขึ้นไป ค่าต่างกันขนาดนั้นแต่ว่าความถ้าคุณที่ชอบแบบความเบลอความอะไรนะ ไม่ได้ต่างกันมากเลย ไม่ได้แบบว่าโอ้โฮโอเคระหว่างแค่ F ตรงนั้นต่างกันหน่อยหนึ่งแต่ว่ากับราคากับสิ่งที่ได้เนี่ยรับรองคุ้ม รับรองคุ้มถ้าใครที่มีกล้องหรืออยากจะเล่นกล้องอยู่นะ ลองไปหา Fixed Lens ดูแล้วถ้าถูกสุดก็เป็น50มิลนี่แหละลองไปเอา50มิลมาใช้ดูแล้วคุณจะทิ้งมันไม่ลงใช่ไหมในราคากับภาพที่ได้นะทิ้งไม่ลงแล้วก็
ครับ ทุกวันนี้ผมใช้เป็นเลนส์หลักอยู่เลยนะ fix lens อ่ะ
ใช่ไหม50อืม
ผมใช้หลักๆก็พกจะมี35 50 85แล้วก็105คือจะพกอย่างเงี้ยตลอด
อืม อืม
คือตัวที่เป็นในช่วงซูมเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ใช้น้อยลง
อืม
ใช้เดินเอา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว50มันดีอย่างหนึ่ง คือโอเคคุณได้ Portrait ภาพถ่ายคนสวยๆได้ในขณะที่ภาพกว้างโอเคอาจจะไม่ได้กว้างขนาด wide เลนส์ wide นะแต่ว่าถ้าใช้50เนี่ยถ้าคุณเดินถอยออกมาหน่อยเนี่ย แล้วคุณถ่ายสมมุติถ่าย full shot ของคนเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเต็มเลยแล้วคุณเปิด F ต่ำสุดเนี่ยข้างหลังเนี่ย Depth of Field คุณจะได้อะไรที่แบบ โคตรสวยอะนะ มันจะสวยมันจะมีความเบลอมันจะไม่เหมือนกับถ้าคุณใช้เลนส์ wide ธรรมดา ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ wide แบบ 18 24หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเปิด F เท่ากันแล้วคุณถ่ายเนี่ยความเบลอข้างหลังอะจะไม่เหมือน50 50สวยกว่าเยอะ เพื่อนผมหลายคนที่เป็น professional เนี่ยก็50นี่ก็เป็นแบบเป็นฮีโร่ติดตัว ใช่ไหม เออคุณนูโน่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ทุกวันนี้พก50
พกแต่ 50
เป็นหลักเลย 50 85สองตัวนี้ต้องมีในกระเป๋า
พกแต่ 50 ใช่ ใครกำลังเล่นพวกกล้องอยู่แล้วอยากจะหา fix lens นะ ตัวแรกที่จะซื้อแนะนำเลย50 50อ่ะคราวนี้แล้วถ้าเป็นเราพูดถึง fix lens นะ เพราะเราไม่ได้แนะนำซูม ซูมนี่ง่าย ซูมนี่คือ ก็คือ ถ่ายกว้างได้ถ่ายแคบได้ แต่ว่าข้อเสียคือในราคาที่คุณได้อะคุณอาจจะไม่ได้50นี่คุณอาจจะได้1.8แต่ถ้าเป็นซูมคุณอาจจะได้แค่แบบในราคาเดียวกันอาจจะได้4ใช่ไหม F4 ประมาณนี้แพงกว่าด้วยเปล่าไม่รู้แพงกว่าด้วย
แพงกว่าด้วย บางตัวมากกว่าสี่
ใช่ แปลว่าเวลาคุณถ่ายจริงๆแล้วอะ Depth of Field อะความเบลออะข้างหลังที่คุณอยากได้อะมันสู้50ไม่ได้เลยนะ มันคนละเรื่องเลยนะ มันจะเหมือนถ่าย
และ กำลังแสงด้วยที่ถูกชดเชยหายไปเยอะ
ใช่ใช่ถ่ายในที่มืดได้ดีกว่าเยอะ ก็ คราวนี้ ตัวที่2สมมุติว่าเราคุยเรื่อง Fix Lens เราไม่แนะนำเรื่องซูมอุ๊ย โทษทีครับ เราคุยเรื่อง Fix Lens ตัวที่2ที่จะเลือกต่อจาก50คุณนูโน่เลือกอะไร
มันต้องดูว่าเราชอบถ่ายแบบไหนถ่ายวิวหรือถ่าย portrait ตัวที่สองนี่เป็นตัวตอบโจทย์เราเลยถ้าเราเน้นถ่ายวิว
อืม
เราควรจะเล่น fix ที่หน้ากว้างขึ้นแต่ถ้าเราเน้นถ่ายคนถ่าย portrait เนี่ย
เลือก Wide เพราะผมถือว่าเรามี50อยู่แล้ว คือถ่าย Portrait ถ่ายอะไรมันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งแล้วถ้าจะแบบถ่ายมากๆก็เดินเข้าไปแต่ว่า Wide แล้ว Wide ที่พูดถึงนี่อาจจะไม่ใช่แค่35ถ้าสมมุติว่าเรา budget ไม่ได้เยอะอาจจะเลือกกว้างกว่า35หน่อย พอได้กว้างกว่า35ปุ๊บ คุณสามารถถ่าย สมมุติคุณไป ถนนคนเดินอย่างเงี้ยไปกลางคืนไปอะไรคุณสามารถจะถ่ายภาพที่แบบกว้างๆแล้วดูแบบโอ้โฮแม่งอลังการอะไรอย่างเงี้ยดูโคตรกว้างดูโคตรใหญ่ทำที่แคบๆให้มันดูสวยได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณสมมุติว่า สมมุติคุณ เห็นคนที่ถ่ายภาพขายบ้านหรือว่าถ่าย interior สวยๆอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วพวกเนี้ย เลนส์ใช้เลนส์ wide หมดอะใช้เลนส์ wide บางที wide เว่อร์ๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออผมก็ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมจะไป wide ไว้ก่อนแล้วก็
มันจะมี wide ที่เป็น wide ที่เป็น fish eye กับเป็น wide angle
เออ
มันก็ต่างกันอีกก็ต้องเลือกอีกว่าเราชอบอารมณ์ภาพแบบไหน
ใช่ๆๆคือถ้าผมจะยังไม่เอาถึงขนาด Fish Eye เพราะ Fish Eye นี่มันจะมีความ
Distort เยอะมาก
Distort เยอะมันจะดูโค้งๆสมมุติว่าถ้าคุณไป ถ้าไม่ได้ไปถ่ายอะไรที่มันเห็นมีเส้นเช่นตัวตึกขอบถนนหรืออะไรพวกเนี้ยมันบางทีอาจจะโอเคอาจจะ get away ได้อาจจะแบบไม่รู้สึกแต่ถ้าแบบไปอะไรที่แบบมีตึกมีถนนมีอะไรปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าแม่งจะโค้งๆหน่อยแล้ว ถนนตึกหรืออะไรมันจะโค้งเป็นเพราะว่ามันเป็น Fish Eye อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามเลือกถ้าเป็นผมผมจะเลือก wide สุดที่ไม่ถึงกับ distort มากอะไรแบบเนี้ยเต็มที่เลย24เนี่ยผมว่ากำลังสวย24 25อะไรประมาณเนี้ยนะ กำลังได้ภาพที่แบบไม่หลอกตามากนะ
ครับ
ไม่หลอกตามาก แต่ส่วนตัวนะถ้าไปถ่าย interior นะ ไปถ่ายในห้องถ่ายอะไรที่สวยๆถ่ายในอาคารอะไรพวกเนี้ย ถ้าส่วนตัวผมชอบ18เลย 18เลยเว่อร์ๆเลยแล้วแม่งดูอลังการดีอะไรอย่างเงี้ย
กว้างเลย
ดู grand ดีเออ
ของผมเป็นคนถ่ายคนเป็นหลักฉะนั้นเนี่ย fix ตัวที่สองผมส่วนใหญ่จะเป็นหน้าตั้งแต่85 100ขึ้นไปหมดเลยที่ซื้อมาใช้
อืม อืม ใช่แล้ว
มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์จริงๆอันนี้ว่าเราใช้อะไรเป็นตัวหลักในงาน
อาแล้วถ่ายคนถ้าเลนส์ที่แบบ 85ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งบางทีถ้าไม่ได้แบบตั้งใจถ่ายอย่างเงี้ยบางทีเราไปถ่ายคน Portrait หรือไปถ่าย candid อะไรที่เขาไม่ทันไม่ได้ตั้งตัวจะมองอะไรพวกเนี้ย มันดีนะมันคือทำให้คนที่เขาโดนถ่ายอะ ไม่รู้สึกตัวหรือว่าเขาไม่เขินอายเขา
ไม่เขินอาย
comfortable อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้แหละว่ามีคนแอบถ่ายอยู่ไกลๆแต่ไม่ได้แบบเดินมาจ่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
มาจ่อใช่ 50มันอาจจะใกล้ไปหน่อย
50เนี่ยคุณต้องรู้แน่นอนแล้วว่ามีตากล้องมายืนถ่ายข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้85หรือ100 ก็มีผลอา
อย่างตัวผมใช้หลักๆเลยน่าจะตัว135ตัวนี้คือระยะที่แบบห่างในขนาดที่เขาโอเค
อืม ครับ อืม
รู้สึก comfortable ที่จะ
ครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่
อืม เดี๋ยวเราเข้าสาย10ครับ อ่าก็คืออันนี้ต่อไปส่วนเลนส์ตัวที่3เลนส์ตัวที่3คุณนูโน่เลือกอะไรสมมุติคุณโน่เลือก85แล้วก็ต้องมาเป็น wide แล้วใช่เปล่า
มันก็ต้องลงมาเป็น wide ละ
เออก็ต้องมาเป็น wide
มันก็จะได้ช่วงของภาพอะคือครบทุกช่วงเลยตอนเนี้ย
เออใช่คราวนี้ของนั่นของคุณนูโน่ส่วนผมอะ ของผม50ไปแล้วใช่ไหมแล้ว wide ไปแล้วใช่ไหมตัวที่3ถ้าผมจะเลือกอะผมจะหา
ครับ
Macro lens ไว้ตัวหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะ100 100 macro อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ถ่ายอะไรที่มันแบบว่าเล็กๆไทยๆมากๆถ่ายผีเสื้อถ่ายแมลงถ่ายน็อตถ่ายตะปูอะไรก็แล้วแต่ที่มันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ผมจะส่วนตัวผมจะไปแนวนั้นซึ่ง ถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นอะมันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า คือถ้าผมคิดว่าควรจะมีกว้างตัวหนึ่งแคบตัวหนึ่งส่วนคุณนูโน่ชอบถ่าย Portrait ก็จะเป็นแบบว่า50ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ tele ไปเลยใช่ไหม
ครับ
tele ไปเลยลึกๆเราไปเล่น สาย10 freeway ครับ
เวทใช่
ครับ ก็ประมาณนี้นะวันนี้มาฝากกันประมาณนี้เดี๋ยวถึงที่แล้วเดี๋ยวอาจจะมีเบื้องหลังอะไรที่เราถ่ายโฆษณากันวันนี้มาให้ชมกันเล่นๆเพลินๆอีกนะวันนี้เราก็คุยกันเพลินๆแค่นี้นะครับ ให้ชมวิวถนนหน่อยนึงว่าตอนนี้กำลังเดินทางไป นะฮะถ่ายงานอุ้ย นี่ อยู่ที่ลอสแองเจลิสนะครับกำลังจะเข้า freeway สาย10ทางซานตาโมนิกานะครับเข้าขวาสุดไปเลยครับ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วไงแล้วเดี๋ยว แวะมาทักทายกันโอเคครับ สวัสดีครับ ปิดยังไงล่ะนี่